Bonjour ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะพาเพื่อนๆเดินไปดูที่ตลาดนัดในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็จะจัดสัปดาห์เนี้ยเป็นสัปดาห์แรกไปดูกันว่าตลาดที่เนี่ยจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน แล้วจะมีคนเดินเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ระหว่างทางก็จะมีธรรมชาติที่สวยงามให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ เพราะว่าฤดูถัดมาเนี่ย ฤดูที่เราอยู่ตอนเนี้ยก็คือจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกอย่างก็จะเริ่มมีสีเขียวให้เพื่อนๆเห็น เริ่มมีใบไม้ดอกไม้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างเส้นทางที่เราเดินไปตลาดนะคะ ก็จะผ่านลำธารเล็กๆนะคะของหมู่บ้าน น้ำก็จะใสสะอาดแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า เอ่อช่วงเดือนนี้จะไม่ค่อยมีน้ำเยอะเท่าไหร่นะคะ เหมือนช่วงฤดูฝนเนาะ เพราะว่าปริมาณน้ำของที่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนนะคะ ที่ตกลงมา ก็จะเป็นเอ่อ เส้นทางน้ำนะคะ เขาก็จะไหลมาไหลมาทางนี้ แล้วก็ ไหลลงไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ไหลลงไปยังเมืองเอ่อหมู่บ้านต่างๆนะคะ ที่ผ่าน ลำธารเส้นเล็กๆแบบนี้ ไปกันต่อค่ะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่ง หมากเย็นนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ไม่เย็นมาก น่าจะประมาณสักสิบองศานะคะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ ข้างหน้านะคะก็เป็นตลาดที่เราว่าไว้ ก็ไม่น่าจะมีของขายเยอะนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้าน เอ่อ ก็ใหญ่นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนออกมาซื้ออะไรพวกนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เขาก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้าแล้วก็จะมีชีสนะคะ แล้วก็มีพวกผักผลไม้อยู่หนึ่งร้านก็จะไม่ค่อยใหญ่ กลับบ้านกันจ้า หลังจากที่เราเดินช้อปปิ้งที่ตลาดนัดเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ เพราะว่ามันมี เอ่อ มีไม่ค่อยเยอะนะคะ น่าจะต้องได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองอีกตามเคย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะที่คาฟูก่อนนะคะ ไปซื้อแอปเปิลแล้วก็ซื้อเนยสำหรับทำเค้กวันนี้ อากาศวันนี้ก็เย็นสบายนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปหลังจากที่กลับมาจากคาฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาไปชมดอกไม้ที่สนามหญ้าที่บ้านเรานะคะ ดูความสวยงามของดอกไม้ที่ธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย น่าจะเป็นดอกเดซี่นะคะ เป็นดอกสีขาวๆแบบนี้ และนางก็จะมีดอกสีเหลืองๆขึ้นแซมอยู่ด้วยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ มองไปทั่วรอบสนามหญ้าของเรา เราก็จะเห็นดอกสีขาวสีเหลืองแบบนี้นะคะ เราก็จะพาชมก่อนที่เราจะไปโรงเรียนกันค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เราจะมองเห็นดอกไม้สีขาว สีเหลืองไปทั่วสนามหญ้าของเราเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่คาฟูเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็อากาศก็เย็นนะคะ เย็นก็พอทนนะคะ และแต่ว่ามันก็จะมีลมแรงนะคะ เมื่อเช้านี้ก็จะมี ฝนตกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้สังเกตดูว่าลมแรงมากที่เดินอยู่นี่ไม่เดินเองนะคะ ลมพัดทางนั้นเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ มีนกด้วยนะคะ นกสังเกตว่านางจะไม่กลัวคนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ รูปปั้นต่างๆนะคะ พวกผักผลไม้ นางก็จะประดับประดาไว้ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ เมืองนี้นะคะ ก็สังเกตดูว่าก็ เอ่อจะมีชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่นี่ มีทั้งอาหรับมุสลิม แล้วก็คนผิวสีต่างๆเอเชียก็เยอะนะคะที่เมืองนี้ ถึงแล้วจ้า ห้างคาฟู
สำหรับคลิปในวันนี้ของเราก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเดินเล่นข้างในห้างคาฟูกันก่อนนะคะ เราไม่อยากถ่ายภายในห้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้คนหรือว่าร้านค้าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ